กิจกรรมอุณหภูมิอากาศ วัดและบันทึกอุณหภูมิอากาศ ณ บริเวณที่ต้องการศึกษา ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ด้วยเทอร์มอมิเตอร์แบบธรรมดา และเทอร์มอมิเตอร์แบบวัดอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด เทอร์มอมิเตอร์แบบวัดอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด สามารถใช้วัดอุณหภูมิอากาศสูงสุดและต่ำสุด ในช่วงเวลาที่ต้องการศึกษา ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ หลอดแก้วภายในบรรจุประหลอด และแท่งดัชนี ก่อนการใช้งาน ให้กดปุ่มตรงกลาง หรือใช้แม่เหล็กที่ให้มากับเทอร์มอมิเตอร์ ดูดแท่งดัชนีทั้งสอง มาสัมผัสกับผิวหน้าประหลอด เพื่อให้อุปกรณ์พร้อมใช้งาน อ่านค่าอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด ในช่วงเวลาที่ต้องการ โดยอ่านค่าจากแท่งดัชนีที่อยู่ใกล้ผิวประหลอดในหลอดแก้ว ด้านอุณหภูมิสูงสุด และต่ำสุด การวัดอุณหภูมิอากาศช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทำได้โดยการนำเทอร์มอมิเตอร์แบบธรรมดา และแบบวัดอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด ติดตั้งบริเวณที่ต้องการศึกษา สำหรับเทอร์มอมิเตอร์แบบธรรมดา ให้อ่านค่าอุณหภูมิทุกชั่วโมงและบันทึกผล การอ่านข้อมูลจากเทอร์มอมิเตอร์แบบวัดอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด อ่านอุณหภูมิครั้งเดียวเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาที่ต้องการศึกษา คือเวลา 18 นาฬิกา